เอาเลยครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะฮะก็มาอยู่กับคอนเทนต์ใหม่นะครับผมก็คือเราจะแต่งตัวไก่ๆไปเล่นไก่ๆ3เกมให้ศัตรูรู้สึกว่าเรายิงง่ายเราฆ่าได้ง่ายนะครับแล้วเกมที่4เนี่ยเราก็จะจัดให้ตึงๆเลยนะครับมาแบบเอาจริงเลยนะฮะมาดูกันว่าเราจะสามารถพลิกกลับมาชนะศัตรูได้หรือเปล่าโดย3เกมแรกนะครับเราก็จะแกล้งวิ่งโง่ๆแล้วก็ยิงผิดยิงถูกบ้างนะครับเพื่อให้ศัตรูตายใจนะฮะเรามาดูกันว่าเขาจะรู้สึกยังไงเมื่อเกมที่4เราออกมาแล้วเอาจริงนะครับผมแล้วผู้ร่วมคอนเทนต์วันนี้นะครับก็มี Rocket CH EXP 23นะครับแล้วก็อีกคนเนี่ยไม่ว่างมาเปิดคลิปนะฮะก็คือ G2XI นะครับจากช่องเกม G2 นะครับหรือว่ามือซ้ายผมเองนะฮะตอนนี้ก็ไปสมัครพลขับเรือดำน้ำอยู่นะครับผมนะโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวช่องบินนะฮะโอเคก็สามารถไปกดติดตามพวกเขาได้นะครับตามช่อง YouTube ตามนี้เลยนะครับทุกคนมาฮะเดี๋ยวเราก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม เอาเลยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้เนี่ยต้องใช้โหมด 4v4 ในการเล่นนะครับโดย3 เกมแรกเราก็จะแกล้งวิ่งโง่ๆนะครับแล้วก็แกล้งยิงผิดยิงถูกนะครับเพื่อให้ศัตรูเนี่ยรู้สึกว่าเรายิงง่ายเราฆ่าได้ง่ายนะฮะแล้วเกมที่4เนี่ยเราก็จะมาเอาจริงเลยมาดูกันว่าศัตรูจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับผมมาฮะเดี๋ยวเราก็ลุยกันเลยวิ่งโดนแล้วโดนแล้ว
Okay.
แกล้งวิ่งไกลๆฮะท่านผู้ชมวิ่งถือปืนแบบโง่ๆนะครับยิงหน่อย ยิงหน่อยอุ้ยโอ้โหอย่างคม ยิงหัวอย่างคมฮะท่านผู้ชมฮะ เจอตีตึงเฉย อุ้ยดูดิ ล้มรัวๆอุ้ยมาอีกแล้วหลังก็มา โอ้โหเหลือคนเดียวแล้วฮะตอนนี้เหลือ EXP 23นะครับ โหโดนยิงหัวรัวๆโดนยิงหัวกันรัวๆมาฮะดู EXP 23จะรอดหรือเปล่า อุ้ยหัวแตก <laughs> หัวแตกอีกแล้วโอ้โหเจอตึงเฉยฮะเกมนี้มาดูกันว่าเราจะสามารถพลิกกลับมาชนะเขาได้หรือเปล่าต่อให้3เกมเลยนะเนี่ย เกมที่2ครับเราก็จะไม่ซื้อปืนนะเก็บตังค์ไว้
Okay.
เอาไว้จัดเต็ม steam นะครับ ตาที่4เลยทีเดียว ไปฮะ ยิงเรียกมันก่อนนะครับเอ้าเพื่อนเราล้ม1ล็อกเก็ต อยู่นี่1ตัว เหมือนจะเป็นงานประมาณ2ตัวนะครับผมแล้วก็อีก2ตัวพอเล่นได้ ยิงไปแกล้งยิงผิดยิงถูกบ้างฮะ โอเคล้ม เหลือตัวเดียวอีกแล้วเหลือ EXP 23อีกแล้ว น่าจะเป็นงาน2ตัวนะครับแล้วก็อีก2ตัวพอเล่นได้เนี่ย2ตัวเนี่ยที่ยิงผมเนี่ย แผนของเราก็คือเราต้องเล่นงานตัวที่เป็นงานก่อนนะครับผม เอาแล้วมานอนอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้รถเนียนด้วยทุกคนดูดิ วิ่งผ่านกันเฉย เฮ้ยไม่เห็นจริงดิ เอ้าไม่เห็นเฉย <laughs> วิ่งผ่านกันเป็นแถวเลยทุกคนดูดิ นั่น ตอนแรกผมคิดว่าศัตรูโปรนะเนี่ยมันยิงหัวแบบเก่งเกินอะ แต่พอมารู้แบบนี้นี่ศัตรูไม่โปรแล้วแหละเพราะว่าโปรมันจะมองทะลุใช่ไหมดูดิอันนี้มันวิ่งผ่านกันเฉยเลยมันมองไม่เห็นกันอะ <laughs> อะไรวะ เอาละฮะ ตอนนี้เหลือคนเดียวครับ EXP 3 มาแล้วมาแล้ว เอาเรียบร้อย แบบนี้ไม่รอด ตายวงฮะ โอเค เกมที่2เราก็แพ้นะครับ เราตั้งใจมาแพ้อยู่แล้วนะฮะ
Okay.
โอเคฮะ อีกเกมหนึ่ง เกมที่3นะครับ ไม่ซื้อของเหมือนเดิม เก็บเงินไว้ ตอนนี้เงินเรามี 3,800 แล้ว โอเคฮะ ลุยเลย เดี๋ยวยิงเรียก เอามาแล้ว แกล้งยิง หูยิงอย่างคมเลยทุกคนดูดิ เข้าหัวผมอีกแล้ว นี่แกล้งวิ่งไกลๆเลย มา มันไม่โผล่ออกมายิง มันยิงเพื่อนเรา เอาล่วงหนึ่ง มันเอาเรื่องนะไอ้ตัวนี้เนี่ย ยิงตั้งไอ้วอลด้วยนะครับผม ยังไง ถล่มไอ้วอลไปเลย นี่ไก่ถล่มไอ้วอลอะ แตกแล้ว แตกแล้ว เอายังไง เพื่อนเราล้ม อุ๊ย ยิงคมว่ะตัวนี้ เอาเรื่องนะครับ IVPT เนี่ยทุกคน เล่นดีอยู่ เล่นดีอยู่
Okay.
มาดูกันว่าเราจะสามารถพลิกได้หรือเปล่า มาฮะ เกมนี้เอาจริง เกมที่4นะครับ จัดเต็ม steam ไปเลย 2 ควงนะครับ MP5 ไอวอลเกาะ3 ของโคตรฟูอ่ะ บอกเลยเกมนี้ แต่เอาจริงของเราแล้ว อยู่ไหน อยู่ในกล่องไม้นะครับ ตัวหนึ่ง เห็นแล้ว สแนปยิงด้วย สแนปยิงด้วย ตั้งไอวอลก่อน ตัวนี้เป็นงาน อุ้ยขวามาอีก เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน เราต้องจัดตัวเป็นงานก่อนนะครับ ยังไง หัวแตกเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับผม โอเค เนี่ยถ้าผมเอาจริงมันก็จะตึงแบบนี้แหละทุกคน ตึงเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไก่นะบอกเลย โอเค ไล่มาเป็น1-3นะครับ เกมที่5นะครับผม เราจะไล่มาเป็น2-3ได้หรือเปล่า ด้านซ้ายไม่มีคนมานะฮะ ที่รั้ว แต่ด้านหน้ามี อุ้ย เอ้า มันโผล่มายังไงของมันวะน่ะ โอ้โห หัวแตก เรียบร้อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรยังเหลือ ยังเหลือน้องเราอยู่ฮะ คนนี้มือซ้ายผมเองนะครับ G2 XI มีที่ชุบตัวเองเรียบร้อยนะครับ ไอวอลโคตรเร็ว สวยน้องสวย อันนี้ระเบิดใครไม่รู้ วิ่งผ่านมาเฉย เอ้า EXP 3 เอาจริงได้แล้ว อย่าเล่นไก่ ดูยังเล่นไก่อยู่เลย อันนี้ไก่จริง หยอกหยอกหยอก ล่วงไปฮะ 2 เหลือ2-4ฮะท่านผู้ชม มาดูกันว่า G2 จะไหวหรือเปล่านะครับ G2 กับ Rocket CH เอายังไง หัวแตกไป1ไอวอลโคตรเร็ว 2-2 นะฮะ ตอนนี้ พลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่า อุ้ยขวา หัวแตกอีกแล้ว โอ้โห อย่างคม แต่ Rocket ล้มนะครับ แต่ไม่เป็นไร ชุบตัวเองขึ้นมาได้ เหลือตัวสุดท้าย เรียบร้อยนะครับ โอ้โห เราพลาดตายนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเหลือ2คนก็สู้4คนได้สบายนะครับ Rocket CH แล้วก็ G2XI นะครับผม โอเคมาเกมนี้ลุ้นตีเสมอนะครับของเราก็ยังฟูเหมือนเดิม
Okay.
มาฮะ เงินเราดองไว้เยอะไงทุกคนเกม1เกม2เกม3เราไม่ได้ซื้อของเลยนะครับ ด้านหน้ามีตัว เอาล้มไปแล้วนะครับตัวตึง ตัวนี้เป็นงานนะฮะล้มไปแล้วน่าจะชนะสบายนะครับเกมนี้เอาล้มไปอีกหนึ่งเพื่อนเราตายไปแล้ว ยังไงอุ้ยตรงนี้มี เดี๋ยวนะเข้าไอวอลก่อน ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ไม่โดน งัดไม่โดนหัวฮะเกือบแตกแล้วแหละเกือบแตกแล้วแหละเหลืออีกตัวเดียว เหลืออีกตัวเดียวฮะท่านผู้ชมฮะ อุ้ยขวา โดดยิงไปเซเรียบร้อยนะครับโอ้โหเก็บของก่อนแล้วกัน โอเคฮะตีเสมอมาได้นะครับ3-3มาดูกันว่าเราจะสามารถพลิกชนะศัตรูได้หรือเปล่านะครับผม ศัตรูเจอตึงเฉยเลยตอนนี้ ตอนแรกก็กะจะมาเล่นแบบ เจอคนไม่ค่อยเป็นงานเท่าไหร่นะแต่เจอตึงอยู่นะครับผม ไปฮะขึ้นเลย โอ้โหดูดิแป๊บเดียวมันสะกิดหัวผมอีกแล้วอะ ด้านหน้าฮะยิงหัวอย่างคมเลย ต้องจัดให้มันสักเม็ด2เม็ด อยู่นี่เอง ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ตัวนี้ไม่เท่าไหร่เรียบร้อย เอ้าเหลือตัวเดียว อยู่ไหน พลิกแผ่นดินหาเลยฮะท่านผู้ชมฮะ สวยงามโอ้โห เกมแรกนะครับเราก็สามารถเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้นะครับพลิกเลยนะคือ3เกมแรกเนี่ยผมว่าศัตรูคงจะคิดละโอ้สบายเกมนี้ชนะสบาย แต่ที่ไหนได้ครับพลิกกลับมาชนะเฉย โอเคครับเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะเดี๋ยวเราต่อให้เกมนึงแล้วกันกำลังสนุกเลยนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราแกล้งไก่อีก3เกมทุกคนมาอุ้ยเจอคมอีกแล้ว เจองัดหัวคมอีกแล้ว โอ้โห เจอตึงเฉยเกมนี้ เมื่อกี้ก็เจอตึงนะเจอตึงประมาณ2คนผมว่าเกมนี้น่าจะเป็นงานกันเกือบตี้เลยนะ โอ้โห แต่ถ้าผมกลับมาชนะได้นี่เขาก็คงหัวเสียอยู่นะผมดูแล้ว โอเคเกมที่2ฮะแผนเดิมคือเราจะไม่ซื้อของเลย เก็บตังค์ไว้ใส่เกมที่4ให้หมดนะครับผมไปฮะ ลุยท่านผู้ชม ด่านอูเรือนะครับแกล้งวิ่งไกลๆแต่ว่ายังไม่เจอศัตรูได้ยินเสียงเท้าแล้วอุ้ยนี่ไง โดดไป ยิงไป นี่ศัตรูประมาทแล้วเห็นไหมประมาทแล้วทุกคน ประมาทแล้วอย่างนี้เสร็จแน่นอนเกมที่4ยังไงเรียบร้อยผมแตก ล็อกเก็ตต่อยเฉยเอาเหลือตัวเดียวฮะ EXP 3โอ้โหหัวแตก ศัตรูมันคมนะทุกคนคมอยู่นะเกมนี้
Okay.
น่าจะสู้ยากเลยครับผม มาดูกันว่าเราจะพลิกกลับมาได้หรือเปล่า เกมที่3ฮะเหมือนเดิมไม่ซื้อของแต่ว่าชื่อเราก็ดูตึงอยู่นะ XI แคน XI หมดเลย แต่ไม่รู้ว่าเขาจะรู้จักหรือเปล่านะครับมาวิ่งไกลๆไปเลย ยิงข้าหน่อยอยากโดนยิง อุ้ยขวาฮะเพื่อนเรามาร์กไว้บนหลังคา เพื่อนยิงล้มทำไมอะเพื่อน ด้านหน้าอีกหนึ่งตัว แกงวิ่งไก่ไปเลยฮะ เอาโดดขึ้น เอาล้มอีกแล้วยิงทำไม เกมที่2อยู่เลยโอ้โห 4-2 นะฮะศัตรูเหลือ2ตัวเหลือตัวตึงครับท่านผู้ชม มาแกงวิ่งไก่ให้เขายิงเลยละกัน อุ้ยยังเอา โอ้โหหัวแตกหมด หัวแตกหมดตี้ฮะ2ตัวนี้เอาเรื่องนะครับยิงหัวคมมาก ต้องอย่าประมาทนะฮะท่านผู้ชมฮะมาเกมที่4จัดเต็ม steam ซองควง MP5 นะครับเกาะ3หมวกได้หมดฮะ โคตรฟูเลยครับเกมนี้ เปิดมาเพื่อนเราก็ล้มเลยฮะโอ้โหมันยิงคมเกินอะ ทางไอวอลก่อนแล้วกัน ก็แป๊บ มาลุย ไอวอล1ตัวครับถล่มไอวอลเลยแล้วกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนในไกล อุ้มล้มเลยโห SKS ยิงโคตรแรง เลือดยังเหลือเต็มหลอดอุ้ยหลังมาเพื่อน สวย พันยาก่อน ไปฮะว้ายระเบิด วิ่งติดไอวอล <laughs> เล่นไก่จนชินฮะ มาเหลือ3-4ฮะ สู้ได้ปะเนี่ย ล้มไป1สวยเพื่อนเราก็ล้มอยู่ด้านบนนะครับ ชุบได้อยู่ โอเค เหลือ2-2เอ้าหัวแตกอีกแล้ว ด้านบนเรียบร้อยเหลือ1ตัว 2-1โอเค เอาละฮะตอนนี้โมเมนตัมเริ่มกลับมาที่เราแล้วนะครับผม ตาต่อไปหวังว่าของจะฟู สวยงามขอเกาะ3กับ2ขวงก็พอ ไอวอลมีลูกเดียวนะครับผม
Okay.
มาฮะ ด้านหน้า2ตัวอุ๊ยยิงหัวคมจังวะ เข้าหัวผมอีกแล้วทุกคน เลือดเหลือ35แต่ผมได้ยินเสียงซ้ายฮะ เอานั่งอยู่นี่แม่สาวน้อยเรียบร้อยนะครับ โอ้โหโดดเข้าหน้าต่างไม่ได้อีก เป็นบั๊กหรืออะไรซ้ำก่อนแล้วกันโอเค โอเคฮะศัตรูเหลือ2ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งดาวอยู่ ตรงไหน ด้านหน้า โดดยิงก่อนแล้วกัน AN มาเรียบร้อยโอเค โมเมนตัมกลับมาที่เราแล้วทุกคน3-2อีกเกมหนึ่งเพื่อตีเสมอนะครับ มาฮะเกมที่6ของฟูนะฮะไม่ต้องซื้ออะไรมาก เก็บจากศพมันก็ฟูแล้ว ขวา1ตัว ด้านหน้า1มาซ้าย1ครับท่านผู้ชมฮะ ดึงหัวไปเรียบร้อยอุ้ยขวายิงโดนขวาตั้งไอ้วอลก่อนละกัน ด้านบนครับ1ตัว มาลุย มาไปฮะตัวหนึ่ง เข้าเสาก่อน เกือบไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยขวามันตุ๋ยได้ว่ะทุกคน ไม่เป็นไรฮะ มันไปไหนแล้วไม่รู้นะครับเหลือตัวเดียวท่านผู้ชมตอนนี้ เรียบร้อย 3-3 แบบ easy บอกเลย ถ้าเอาจริงก็ตึงเหมือนกันนะตีผมเนี่ย <laughs> โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็ 3-3 แล้วนะครับเกมสุดท้ายเกมตัดสินฮะ ว่าเราจะพลิกกลับมาชนะได้หรือเปล่านะครับผม
Okay.
มาอุ๊ยอุ๊ยโดนแบบนี้เรียบร้อยนะครับอาร์คปืนอาร์คนี่ลากหัวง่ายนะครับลากหัวง่ายมากๆนะครับผมลองเล่นกันดูหรือยัง เป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะสำหรับปืนอาร์คนะครับคิดเห็นยังไงอุ้ยหลังมาเพื่อนเรา mark ไว้ หัวแตกไปสิเห็นไหมฮะปืนอาร์คมันสุดยอดจริงๆนะครับผมจังหวะมันพอดีเลย โอเค เหลือ2ตัวฮะผมว่าน่าจะด้านหน้านะครับเพราะว่าผมไม่ได้คิวมันไปชุบกันละมาลุยเลยแล้วกัน2ควงครับท่านผู้ชม จัดไปน็อกไปอีกหนึ่งนะครับเหลือตัวเดียว ตั้งไอ้วอลไปอ้าวเรียบร้อยกลับมาชนะได้เฉยอ๋อ เจอตึงนะครับเจอตึง2เกมเลยนะท่านผู้ชมนะโคตรมันนะครับแต่ว่าเราเป็นงานกันหมดไง ฝั่งเราเป็นงานกันหมดทุกคนนะครับแต่ว่าฝั่งเขาเนี่ยเป็นงาน2คน3คนอะไรแบบนี้นะฮะก็เขาไม่ค่อยเป็นทีมเวิร์กกันเท่าไหร่นะครับผมก็ฝึกกันมาเยอะนะครับผมสำหรับ ตี้นี้นะครับผมโอเคท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากทีมงานของผมด้วยนะครับ Rocket CH EXP 23นะครับแล้วก็เกม G2 นะครับผมโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวท่านผู้ชมลาไปเพียงเท่านี้นะครับอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมโอเคฮะบ๊ายบาย